สุดยอดจ้ะสุดยอด อู้
ฮะ
ยแม่นจ้ะโอนโตนเด้อจ้ะนี่อ้าว
อุ้ย
อุ้ ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งจ้ะเอ้ยโดดเลยเนาะแต่ละหลังเนาะ
แม่นครับ
โอ้ยมึงนี่จ้ะพี่น้องเอ้ยได้ออกโคโคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอก็อีสานบ้านฉันจ้ะพอกันในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้ะมื้อนี้ก็พอกันแต่เช้าเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
หลังจากที่เฮามาใส่ตุ่มไว้แรงของหมู่บ้านจ้าหลังจากบ่มีคลิปมื้อนึงเนาะพอปามีเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ไปลุ้นไปชมกันจ้าพี่น้องใส่ขามคืนสีหมานบ่จ้ะไปกันเลยจ้า
ไปครับมื้อนี้ยามยามเช้าครับพี่น้อง เป็นจั่งใดลุ้นกันครับ ครั้งแรกครับ
มื้อนี้ใส่บ่ถ่วมเนาะ
แม่นครับ
อ้าว
อ้าว หลังแรกครับ
โอ้ยตะปูทำงานดีคือเก่า <laughs> นั่นแหละแขกหมานจ้า ดุนน้ำสาวอยู่บ่าวในมึงเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้ใส่ขามคืนบ่ได้มายามแบบไตแบดนะพอบ่มีเนาะ
แม่นครับ
มาแจ้งจ้ะ
ทำเลก็สิบ่มีหินปานใดครับพี่น้อง
แม่นแต่ถึงยังเอาเบิดเฮา <laughs> นั่นๆของแหละครั้งที่สองจ้าพอปะมีเห็นกุ้งอยู่
กุ้งเนาะ
จ้า
อยู่น้ำใหม่ครับพี่น้อง
เห็นกุ้งอยู่อ่า
อ้าวกุ้งกับปูครับ กุ้งบ่หลายเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นกุ้งตัวใหญ่ครับพี่น้อง
มาใส่บ่ตัวมีอากาศหายใจบ่จักเนาะ
แม่นครับ
ได้ปีนละเท่บ่คือปลา <laughs> อุ้ย
เอ้ยกุ้ง
ใส่สวยจ้ะ
ตัวใหญ่ครับ เขาบ่หลายเนาะ
แม่นจ้า
แสดงว่ามีบ่หลายครับ
<laughs> อ้าวเบิ่งตัวกุ้งเบิ่งตัวกุ้งพอปะหมี่
บ่หลายหักเน้นๆเนาะ
<laughs> จ้า อีกหลังจ้า ตอนใส่เฮาใส่อยู่ผีได้พอบ่มี คือเขาไปอยู่ในแต่บ้านนี้
น้ำเพิ่มขึ้นบ่ น้ำเพิ่มขึ้นละ <laughs> เบิ่ง
หลากลงไป
มีหยังสิหลากลงไป น้ำพัดละ
อู้
ฮะ
ยกระปูหลากลงไป ป๊าดกองทัพกระปู
มีแต่กระปูครับพี่น้อง
กุ้งก็มี
อู้กุ้งตัวนี้
สวยแฮงเนาะ
เอ้ย
เก็บใบไม้ออกก่อน โอ้ยกุ้งตัวนี้พอก็มี ใสสวยจ้า หลังนี่ แบบ <laughs> นี่ เฮ้ย อ้าวทำงานจ้ะทำงาน <laughs> กระปูก็เอาละ
ปูจะเป็นหยังครับโอนโตนเนี่ย
แม่นจ้ะโอนโตนเด้อจ้ะนี่ เอ้ย มื้อนี้เบิดบ่ได้แยกเนาะ
แม่นครับคือจังบ่มีป่าปานใด
อืม เทลงก่อนจ้ะ ใส่ไว้บ่ท่วมเด้อจ้ะปูเก่งแฮง หลากลงไปเลยจ้ะ ปูนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อนี่ คือว่าแล้วเนาะหลายโตก็ร่วมพลังกันจ้ะ
ใจกุ้งตัวนั้นเนี่ยเพิ่น
ลุงเลยเด้ เด้เจ้าจ้
อือครับ
นี่จ้ะ
ตัวกุ้ง อ่าลุ้นกันต่อหลังหน้าครับพี่น้อง
เป็นจังไดหลังนี้เฮา กระปูทำงานดีแฮงพอบ่มี
กุ้งก็มีเนาะ
จ้า บ่มีปลาหลังนี้มีแต่ กุ้งกับปูจ้ะ
บ่หลายคือน้ำหินเนาะ
แม่น
ใส่น้ำหาดครับ
ห่ำเฮาเบิด คือเก่า
เบิดอยู่แล้วปูหลายปานใด
คันปูเขาเนาะ
แม่นครับ หลายอยู่ครับหากบ่ดินคือป่าครับอู้
โอ้โอ้อุ้ยกุ้งนี่พ่อพ่อมี
ตัวน้อยๆนั่นบ่ดิน
ว่าแต่ปู แม่นโอ้หน่อยก็หนีได้แต่เพิ่นมีกะ เพิ่นบ่ดิ้นคือปลาจ้ะปูเพิ่นไต่พ่อพ่อมี อืมโอ้นั่นๆๆๆ มื้อนี้ใส่นำกันเลยจ้ะ บ่ได้เอาถุงมาเนาะพ่อพ่อมีเนาะ
แม่นครับ
อ้ากุ้งก็ถืออยู่บ่แม่นว่าถือแต่ปูนะ ลงน้ำเด้อพอปะมีจังอุ่น <laughs> มื้อนี้เน้นใส่แบบบ่ท่วมเด้อจ้ะ อ้าว
โอ้ย
อุ้ ย กุ้ง
กุ้งครับพี่น้องลังนี่
กุ้งกับปูจ้า ในขณะที่เพิ่นอยู่เพิ่นเข้าไปเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ ตัวงามอยู่เนาะ
จ้า ไม่เสียบอีกจ้า <laughs> ส่วนมากหลังไม้เสียบนี่จะได้ใส่ก่อนเนาะ
แม่นครับ
อ่ะทำงานให้อยู่จ้า อ่า หอยเสียบจ้า กินได้อยู่เด้อจ้ะ ถ้าหาคักๆก็สิได้หลายเติบอยู่เด้พอบ่มีหอยเสียบ
เป็นเป็นทางเนาะ
แม่นจ้ะ
เสียบโพครับ
อยู่น้ำใสอ้ามาเบิ่งกุ้งเฮาบาน นี่ ว้ายตับเต่าก็มี
ดูตัวกุ้งครับ
แม่นจ้ะ ตัวใหญ่เด้อจ้ะ
กุ้งหาดนี่ตัวใหญ่เนาะ
แม่น
กุ้งน้ำแสกใหม่
โอ้โอ้ พูดเบิ่งแหน่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งจ้าเอ้ย กุ้งปูปลาจ้าอ่ะหลังนี้ว่ามันพ่อก่อยเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
ปนได้จ้ะ เออ ใส่ใหญ่ๆเลยจ้า เอ้ย โอ้ยปลากำลังมาตอมพ่อปามี ใส่ในหินเด้อหลังนี้
อ้าว
อ้าว
กุ้งครับ
ถึงอยู่จ้า
ทั้งกุ้งทั้งปลาเนาะ
แม่จะอุ้ยปลาตองพร้อมพ่อปะมี อ้าว ถึงหอดปลาตองจ้ะพี่น้องบานนี้
อ้าวได้เทอยู่ครับ
ทำงานทุกหลังอยู่จ้า โอ้ใส่ตอน ใส่กลางคืนบ่ท่วมนี่ก็บ่ออกเนาะพ่อปะมีเนาะ
ครับ
ส่วนมากมื้อนี้บ่ท่วมเด้อจ้ะ ใส่บ่ท่วมหลังตุ่มจ้ะให้เพิ่นมีอากาศหายใจจ้ะ คันเพิ่นบ่มีอากาศหายใจเพิ่นก็อยากกัดอยากออกโลดจ้ะ
ปูก็บ่หนีบขาดแห้งปานใดเนาะปู
แม่นจ้ะ อ้าวปลากะปลา ปลาหยังก็พอปลาหมี่ปลาตองจ้ะ
ปลาตอง
ตัวตัวกุ้งก็งามอยู่เนาะ
ปีปีปี ที่บ่ค่อยอยากลงครับบ่คือป่าเนาะ
อืม จ้ะ ตัวกุ้งสวยอยู่จ้ะ อืมปลาเฮาจ้ะ ปลาตองจ้า
เบิ่งตุ่มลังนั่นครับพี่น้อง
ไม่ดีดออกจ้า เอาไปเบิ่งประมาณบ่อ้าวหุบก็ทำงานอยู่พ่อพ่อมี
ทำอยู่บ่
ทำอยู่ทำอยู่
อ้าว
นั่นพี่น้อง
เฮ้ย
ขนาดหุบอุ้ย โตกุ้ง เฮ้ย
อ้าว
ขนาดหูปอพี่ สงสัยเขาแล้วจะหุบ
คืออยู่ อ้าวยังได้เทอยู่ครับ
อ่ะมื้อนี้ได้หัวอีกแล้วจ้าพี่น้อง หลังจากเมื่อวานพี่น้องว่าได้ยินเสียงหัวแม่ปาหมี่ มื้อนี้ก็ได้ยินแล้วจ้า ถือว่าถือกับหัวได้แม่ปาหมี่นี่ <laughs> อ้าว หูก็ทำงานจ้า ตัวใหญ่เนาะพอปาหมี่เนาะ
แม่นครับ
กุ้งโมงจ้ะ กุ้งโมงกับปูโมง <laughs> กับปูหินจ้า โอ้ยสีเครื่องกระติกแล้วจ้ะ โอ้อีกแล้ว
ต้องใส่น็อตแล้วเนาะวันนี้เนาะ
เงิน เอ้า หลังนี้สิมานคือหลังนั้นบ่ ทำเบิดอยู่เลยล่ะ
เบิดอยู่เนาะ
อ้าว
อ้าว
<laughs> อุ้ย ครบหุบ
เอาเข้าแล้วจึงได้ฮุบไว้ครับ
แม่นจ้า
ตุ่มก็รู้หน้าที่ครับพี่น้อง
อืมเอ้ย ขันแน่นี่ให้น้ำพอปะมีเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แม่นครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสิได้บ่ได้ตั้งไกลหน้ามาเด้อบุยจ้า บุย หุบหุบ <laughs> นี่กุ้งก็มีเด้อจ้ะ บ่แม่นมีแต่ปูจ้า อุ้ย ครบเซตเนาะพอปะมีกุ้งปูปลาจ้ะ
แม่นครับ
หลังบ่หุบสิทำงานคือหลังหุบบ่น้อบาดนี้ เป็นจั่งใดหลังบ่หุบ อืม ลอยพอปะมี
ปลาบ่
ปลาแล้วคันลอย นั่น
อืม เอาใบใหม่ออกก่อนนะ
โอ้กุ้งจ้ะปลาเอ้า เริ่มแจ้งเริ่มมีปลาเนาะบัดนี้เนาะ
แม่นครับ
อากาศแจ้ง มื้อนี้เรามาแจ้งจ้ะ อ้าวหลังบ่ฮูบก็ทำงานคือกันละ โอ้ปลาซิวแม่งามอยู่ ส่วนมากสิเป็นปลากับปูเนาะ
แม่นครับ
หลังนี่จ้ะ อ้าวตอนใจคือจังบ่ถ่วมพ่อปะมี่
กระปูหลากลงไปบ่
สงสัย อ่า มีอยู่จ้า
ปูเนาะ
แม่นจ้า อืมมีกุ้งอยู่จ้าหลัง พระเอกใหญ่เฮาก็สิเป็นไอ้แปดขานี่แหละเนาะ
แม่นครับโอ้กุ้งก็ได้ปนอยู่
แม่นจ้ะ อีกหลังจ้า
จังได๋แนมเห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นกระปูอยู่ อ่า
อ๋ อ ส่วนมากเลยเนาะปูเนาะ
แม่นจ้ะ
อาหารหลุดบ่
อาหารหลุดจ้ากระปูไตยาบยาบ <laughs> เป็นกองทัพเลยจ้ะกระปู
ไต่กลางคืนนี่สิถือหลายกว่ากลางเว้นครับกระปู
โดดเลยเนาะแต่ละหลังเนาะ
แม่นครับ
อ้ามื้อนี้คือเสียงแต่พอบ่มีในนี้เฮาคือยามเสียง
อ้าวบ่มีปลาดอกบ่เต้นแฮง เอาคือบ่ปีนเอาเทลงอยู่
เตะก่อนเพิ่นหนา
บ่มีใครลงถุงไว้บ่
อืม สิได้รอหาเลยพอผม ถุงริมห้องนี่เนาะ หาเขาเจ้าเฮ็ดเหียเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเฮาก็มาหากินคือกันจ้ะ บางคนก็ใส่หม้องเนาะพอบ่มีเนาะ
ครับ
ไล่หม้องจ้ะ บางคนก็สอนถนัดไผถนัดมันจ้ะ เอ้ย เป็นจั่งใดหลังนี่ อ้าวคือจั่งเห็นขากุ้ง อ่า มีกุ้งจ้ะหลังนี่
ย่างไว้ก็บ่ได้นักน้ำในเกือบบุดเนาะ
แม่นจ้ะ
กุ้งครับพี่น้อง
มีกุ้งมีปูมีปลาจ้า
อย่างละน้อยครับแต่ว่าก็โอนโตนอยู่
แม่นจ้ะ โอ้
อาหารตกเนาะ
อาหารตกจ้ะเอาออกก่อน อ้าว รวมกันกับโอนต้นพอปะมีฮะ กระปู ขึ้นมาอยู่เทิงเบิดเนาะกระปูบ้านนี่
แม่นครับ
อืม มีกุ้งมีปูมีปลาจ้า หากุ้งตัวใหญ่ดีเนาะทางนี้เนาะ
แม่นครับเป็นกุ้งหาดครับกุ้งน้ำใหม่เนาะแสกใหม่กุ้งน้ำขอนใหม่ครับ
จ้ะ หืม
เป็นตัวสีแดงๆครับ
เป็นจั่งใดหลังนี้หากินน้ำขอน เอ้า หามันก็จังเบิดอยู่พอปะมี
น้ำใสแห้งครับแน่บ่เห็นหยังครับ ลุ้นเบิ่งบันยกครับพี่น้อง
อ้าว มีอยู่
กระปูสามสี่ตัวครับ ปลาตัวหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
ตุ่มขาดอยู่มั้ยพ่อ
บ่บ่ขาดนะ ดีอยู่ อ้าวอันนี้ขาดแล้ว โอ้หลังนี้บ่บ่คือหมู่ปานใดเนาะ
แม่นครับ
เฮ้ย <laughs> หลังนี้บ่ตั้งแต่ยามมาเนาะ
แม่นครับเป็นน้ำถามหาถุงบ่
<laughs> แม่นบ่พ่อปอมิ
สองหลังมาเลย
<laughs> ทางหันถืออยู่ใดมีกุ้งอยู่
ถืออยู่ปริมาณลดลงครับ
<laughs> บ่แม่นดอก เป็นน้ำหมอง เป็นจั่งใดหลัง
น้ำใสแห้งครับพี่น้อง
น้ำโดมจ้ะ อ้า
อ๋อ
ว
กุ้งคือเก่าครับ
แม่นจ้ะกุ้งปูปลาจ้า งับเลยเนาะ
ครับเลย
นะ ฮุบไว้เดี๋ยวปูสิไต่ขึ้น
ย่างกลับมาเทเนาะ
อืมพอปะมีมีกุ้งอยู่ อืมถือแมงตับเต่าได้กินแมงตับเต่าเลย งาน โอ้ยปลาตัวงามอยู่จ้ะ กุ้งเฮาก็ตัวงามเด้อโจ๊ะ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 โอ้ยบ่ทันเจาะไว้แฮง
เอานี่เด้ตัวหนึ่งนี่ออกแล้วนี่
นี่เอ้า อ้าว เต็มติ๊กแล้ว <laughs> โอ้ยตัวกุ้งจ้ะ กุ้งหาดเนาะพอปอมีเนาะ
แม่นครับสิออกอีกแล้วแม่ป้าแม่
เสียวอยู่เลย เหลือจากหลังนะพอปอมี
เหลืออยู่จักหลัง สี่สี่ห้าหลัง
ลุ้นเบิ่งเด้อจ้ะมื้อนี้สิเต็มติ๊กบ่จ้ะ น้องมีกลางเลยเนาะพอปอมีเนาะ
แม่นครับ
เอ้ย
เป็นจั่งใด
คักน่า
อ้าว อันใดครับกุ้งบ่
เอ้ย กุ้งกุ้ง ปลากดก็มี อ่า ลุ้นนำกันเด้อจ้ะมื้อนี้สาวยุ้ยสิเต็มติ๊กบ่
มีโอกาสครับ
ปลากด ยังเป็นค่ะ ปักคือกันเด้กับปลาดุกนี่เนาะ
แม่นครับ
นี่ ลงแล้วอ้าว พอปามีว่ามีโอกาส แม่ปามีว่าโอกาสอยู่แค่เอื้อมมันนี้
ก็เหลืออยู่หลายหลังอยู่เนาะ
<laughs> จ้ะ
สามหลังบ่สามสี่หลัง
เอ้าเอ้า โอ้ย
โอ้ไปสิเขาแม่ใหญ่ครับ
นี่จ้ะแม่ใหญ่แม่งามจ้ะ ตัวนี้เป็นปลาเกล็ดแข็งเนาะนี่ ปลากดจ้ะกุ้ง
โอ้
อุ้ยกุ้งงามจ้ะ
ยกุ้งครับ
อุ้ยมังเลยจ้ะพี่น้อง สีสมพร้อมเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ
กุ้งหาดจ้ะมื้อนี้ ส่วนมากสิบ่มีหินจ้ะ ใส่น้ำหาใส่น้ำสลามใหม่เนาะงา
แม่นครับ
หากใหม่จ้ะ
หมูเทก็น้อยๆเนาะ
แม่นจ้ะอู้ตัวนี้สีงามแม่งพอปะมี สีส้มเลยจ้ะ อืมหน่อยๆก็บ่ลงเนาะเจ้านี้เนาะ อ้าว พี่ยังยังอยู่ได้พี่ <laughs> อ้าว เต็มแท้เอาปิดๆนะพอปะมีเนาะ
อ่ะปิด
มันเก็บใส่
อ่ะเก็บเด้
โอ้ยเห็นหอนปองขาด นี่ปองขาด เป็นจังได๋สิเหลือให้เฮาบ่
บ่ถือแล้วอู้ขาดใหญ่เนาะ
อ๋อเหลืออยู่พอปะมี
เป็นปูบ่
จ้ะ ปูกับกุ้งจ้ะเก็บใบไม้ออกก่อนเนาะ อืมถ้าบ่ขาดสิไข่อยู่ ขนาดขาดเด้นี่ ขนาดขาดจ้า โอ้ย เต็มติ๊กแถพอปะมี เต็มติ๊กน้ำกระปูนี่ละ <laughs> กุ้งก็ได้อยู่เนาะ
แม่นครับ แต่ว่ากระปูนี่หลายครับ
มีกุ้งอยู่ หืมมันเป็นใบไม้พ่อพ่อมีเก็บบี้ออกเลย
ตัวใหญ่เนาะ
<laughs> จ้า โอ้โห
เอาเก็บเอาเด้อ
จ้ะ เป็นจังไดหลังนี่ ห้ามเบิดอยู่เด้อล่ะพ่อพ่อมี อ้าวนี่อยู่ อู้ขันกระปูเด็กเขานี่ห้ามนี่เบิดทุกหลังเลย
บ่ไต่ออกบ่ล่ะ
ค่อยๆค่อยๆ หมูบแน่เลย <laughs> หมูบ
ตัวใหม่ๆนี่ติสิบ่หมู
หมูบแน่แล้วหมูบแน่แล้วจ้า อื้อหือไหมค่ะพอดีแห้งเผา
เอาใจเย็น อ่ะไต่แล้ว
ฮะ ปิดไว้ก่อนเนาะเสร็จเนาะเปิดหมุนแล้วก่อน แล้ว
บ่แล้วดอก
แล้วเป็นหยังสิบ่แล้ว
<laughs>
โอ้
ยันได้ปิดก่อนดิ เอา
นั่นแล้วอยู่แล้วอยู่
อ่ะ ไต่ขนาด โอเค
เอ้ยเต็มกระติกเปียๆเลยจ้ะ เหลืออีกสองหลังเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
อ้า
อ้าว
ว สวดพี่น้องสวดน้ำปลาหลังนี่ <laughs> นี่
กุ้งมีบ่
นี่เด้เขาเอาใส่ในนี่ เต็มกระติกแทะจ้ะพี่น้อง <laughs> น่า อ่ะเปิดอันนี้ออกก่อน
บ่เอาออกมาใกล้ๆน้ำบ่
เนาะ มีปลาเด้อจ้ะหลัง นอนหลับอยู่นอนหลับอยู่ เอ้ย เต็มของแท้ เอ้ย มึงใจพี่น้อง คักคักมือนี้คัก คักคักแล้วคักแล้วเอ้ยใจออกคูบคูบ
เอาคุบคุบคุบบาด
คูบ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  หลังสุดท้ายจ้า เป็นรอบ่ น่าน
อ้า ว
เป็นปลาพอปะมี
มีบ่กุ้ง
มีกุ้งก็มีปลาก็มี ปูก็มีคือเก่า มื้อนี้เต็มกระติก เปียะเปียะ <laughs> จ้ะ
พอดีเลยเนาะ อ้าวต้นเกือบทุกหลังอยู่ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ มื้อนี้โตนำพระเอกเขาเนาะ
แม่นครับ ยกให้เป็นพระเอกเลยครับมื้อนี้
พระเอกของเราจ้ะ
กุ้งก็ต้องใช้วังหินเนาะกุ้ง
แม่นจ้ะแต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ผิดหวังดอกพ่อปามี
ครับ ได้เหลือปนพุ่นแล้วครับ เป็นจั่งใด รับแล้วบ่
รับรับรับ รับอยู่รับอยู่
แล้วอย่าเพิ่งยกเด้อ
จั่งใด
ถือฝากระติกซะก่อนจึงยก
<laughs> เอ้ย
เอาตัวนั้นปล่อยไว้ก่อนตัวบ่ลง
เอาตัวลงก่อนเนาะ
แม่น ถือถือฝากระติกไว้นำเออ
คักแท้คักแท้คักแท้
โอเค เดี๋ยวจังเมียนเอาซุ
เอ้ยเต็มเปียๆจ้า
ครับผมตอนนี้ก็ย่ามครบทุกหลังแล้วครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ต้นทุกหลังอยู่เนาะ
จ้ะใส่ขามคืนยามตอนเช้าจ้ะมื้อนี้ ผลงานมื้อนี้ สุดยอดจ้ะพี่น้องเต็มกระติกเปียๆเลยจ้ะ เบิ่งผลงานโดยรวมกันเลยจ้า
มันสุดยอดนี่เป็นปูครับส่วนมากเนาะ
แม่นจ้ะ
ป้าก็ได้หลายเติบอยู่ครับ
กุ้งก็มีเนาะ
ครับผมกุ้งกับปนใหญ่ครับเหลือปนครับกุ้ง
เอาปิดจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้ะเต็มกระติกเปียๆจ้า
ก็ ถือว่าสุดยอดอยู่เนาะ ครับผมก็เป็นอีกมือหนึงครับที่มานสุดยอดเนาะเต็มกระติกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ มื้อนี้เฮาก็บ่ได้แยกเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
ผลงานมื้อนี้สุดยอดจ้ะพี่น้อง
ส่วนมากก็สิเป็นปูเนาะ
จ้าพระเอกของเฮาจ้ะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอีสานบ้านฉันด้วยเด้อจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ หมดเงินแล้วครับ
สุดยอดจ้ะสุดยอดกุ้งหอยกุ้งปูปลาจ้า เฮ้ยเกือบเต็มกะละมังเนาะพอปามีเนาะ
แม่นครับ
กระติกนี่บ่ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้องกระติกใหญ่จ้า
บ่หยอกครับ
เฮ้ย
เบิ่งโตกุ้งครับพี่น้อง แม่ป้ามีเลือกครับเดี๋ยวเพิ่นสิหนีบเนาะ
จ้า
ครับผมกับผลงานเฮาเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้าเลือกออกเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง
ครับผมกุ้งครับมื้อนี้
กุ้งจ้ะเฮ้ยมีแต่ตัวงามๆเด้อจ้ะใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับผมก็ได้หลายเติบเนาะเหลือปนครับพี่น้อง
แม่นจ้า คุณจ้ะ ทำความสะอาดเรียบร้อยจ้า
ปลาเฮาก็ได้กระปุกหนึ่งครับกระปุกน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ปลาก็ได้หลายอยู่จ้ะ นี่ของแท้เฮา
<laughs> ปูล้วนๆครับพี่น้องในกะละมัง
<laughs> ปูล้วนๆจ้ะ มีแมงตับเต่าก็หาหกโตเนาะพ่อปามีเนาะ
แม่นครับ
พระเอกเฮาจ้ะมื้อนี้
ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง
จ้า